ถ้าอยากทำช่อง TikTok ออกมาสอนเทคนิคหรือออกมาเล่าเรื่องอันไหนดังกว่ากันคะพี่
วันก่อนเฮียร้านเนี่ยเขาอยากจะถ่าย TikTok อยากจะถ่ายอาหาร อยากจะถ่ายเมนูวิธีการทำติ่มซำบรรยากาศร้าน น้องคิดว่าจะดังไหม
ไม่ดัง
ไม่แน่
ไม่แน่ใช่ไหมพี่บอกเลย ดังยากทำไมรู้ไหมใครไม่เคยเห็นติ่มซำบ้าง ถ้าเกิดร้านติ่มซำอื่นๆเขาถ่ายแบบนี้กันหมดเนี่ยเป็นไงเราก็จะโดนกลืนเข้าไปใน TikTok ไงล่ะ
แล้วถ้าไม่อยากโดนกลืนทำไงอะ
ลองนึกภาพนะ สมมุติว่าเราจะไปตลาดซื้อมังคุด แล้วแม่ค้าเนี่ยมีอยู่ สาม เจ้า ทุกเจ้าขายโลละ สามร้อย หมด แม่ค้าคนแรก สาวสวยหน้าตาดี แต่เวลาเราไปให้เขาช่วยเลือกเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจเรานั่งยิ้มให้เราตลอด แม่ค้าคนที่ สอง เรายังไม่ทันถามอะไรเลย ก็ออกมาบอกว่ามังคุดเนี่ยมาจากอำเภอไหนขนส่งมายังไง ตอนปลูกใส่ปุ๋ยอะไรแล้วมันถึงจะหวาน แม่ค้าคนที่ สาม แปะป้ายใหญ่ๆไว้หน้าร้านเลย มังคุดคัดพิเศษหวานทุกลูก แล้วเขาก็เอาตู้หยิบตุ๊กตามาใส่มังคุดให้เราหยิบเล่นอ่าเป็นน้องเนี่ยน้องจะเลือกซื้อมังคุดกับเจ้าไหน
เจ้าแรกก็น่าสนใจนะ
แต่ว่าเจ้าที่สามแปลกดีนะดูน่าสนุกอยากลองเล่นเลยอะ
แม่ค้าคนแรกก็เหมือนพวกสาวๆที่ออกมาเต้นอ่ะดูแล้วมันดีต่อใจ แต่มันไม่เกี่ยวอะไรกับคนดูไม่เกี่ยวอะไรกับสินค้าเลย ส่วนแม่ค้าคนที่สองก็เหมือนพวกช่องที่ออกมาให้ความรู้น่าเบื่อน่าเบื่อ ดูไปพูดแต่เรื่องสินค้าใช่ไหมสรรพคุณนู่นสรรพคุณนี่ไม่เกี่ยวอะไรกับคนดู แม่ค้าคนที่สามเป็นไงเจอตู้หยิบตุ๊กตามาใส่มังคุดหยุดดูไหมหยุดดูใช่ไหมเพราะว่ามันแปลกในคอร์สที่พี่สอนอ่ะแบบนี้เขาเรียกว่าย้อนแย้งและข้อความที่แม่ค้าเขาแปะไว้เป็นไงเขาเข้าใจความต้องการของลูกค้า เช่นเดียวกัน เวลาพวกเราทำช่องเนี่ยเราต้องเข้าใจความต้องการของคนดู
แต่ใครจะมาเสียเวลาเล่นเกมหยิบมังคุดอะพี่เข้ามาตลาดแป๊บเดียวเขาซื้อมังคุดเสร็จเขาก็กลับแล้วปะ
น้องคิดว่าเล่น TikTok มันเพื่อประหยัดเวลาเหรอ คนมาเล่น TikTok เพื่อฆ่าเวลา บางทีโดนดูดเวลาด้วยซ้ำ พวกเราเคยเล่น TikTok ตอนเข้าห้องน้ำกันไหม เอาจริงเหอะ ขี้ทีนึงอ่ะสามนาทีก็เสร็จละ
พี่อย่าพูดเรื่องข้าวตอนกินขี้ดิ
แต่ถ้าเกิดไถ TikTok ไปด้วย ครึ่งชั่วโมงยังไม่ออกมาเลย
แล้วงั้นสรุปว่าออกมาเล่าเรื่องหรือออกมาสอนเทคนิคอันไหนดังกว่าคะพี่